เอาละฮะวันนี้ประเด็นสำคัญนะครับตอน 10 โมงเช้าคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มีท่านวสันต์สร้อยพิสุทธิ์เป็นประธานก็ออกนั่งบัลลังก์ไต่สวนผู้ร้องและพยานในคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับพิจารณาว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา 68 หรือไม่มีพยานผู้ร้องที่เข้าไต่สวน 7 ท่านนะครับพลเอกสมเจตบุญถนอม คุณเดชอุดมไกรฤทธิ์นะครับคุณวิรัตกัลยาสิริคุณวันธงชัยชำนาญกิจคุณวรินทร์เทียมจรัสคุณบวรยศินทรอาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์นะครับการไต่สวนครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากทั้งฝ่ายผู้ร้องและผู้ถูกร้องอย่างมากบุคคลที่ไม่ได้เข้ารับการไต่สวนอย่างเช่นคุณสมชายแสวงการสวนะฮะคุณถาวรเสนเนียมสสคุณพีรพันธ์พาลุสุขคุณพิชิตชื่นบานคุณวีรพัฒน์ศรีโชครวมถึงสื่อมวลชนเครือข่ายประชาชนกลุ่มต่างๆก็เดินทางมาร่วมรับฟังและให้กำลังใจผู้เข้าไต่สวนก่อนการไต่สวนก็มีรายงานว่า คุณชูศักดิ์สิรินินทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยยื่นเอกสารเป็นถ้อยคำที่มีการถอดเทปการสัมภาษณ์ อาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลสมัยที่เป็นสสรที่มีการระบุว่าให้รับร่างรัฐธรรมนูญปี 50 ไปก่อนแล้วค่อยมีการแก้ไขทีหลังนะครับ เมื่อเริ่มการไต่สวนท่านวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ก็มอบหมายให้คุณนุรักษ์มาปราณีตและคุณบุญส่งคุณบุปผาตุลาการเป็นผู้ดำเนินกระบวนการพิจารณาโดยท่านนุรักษ์ก็แจ้งถึงประเด็นในการพิจารณาวินิจฉัยครั้งนี้ว่ามีทั้งสิ้น 4 ประเด็นนะครับ 1. ผู้ฟ้องมีอำนาจในการฟ้องคดีตามมาตรา 68 วรรค 2 หรือไม่ 2. การแก้ไขมาตรา 291 เป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับทำได้หรือเปล่า 3. การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 มีปัญหาว่าเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะฮะและหรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญหรือไม่
ครับ
และ 4 ประเด็นสุดท้ายนะครับ ถ้ามีการกระทำตรงนี้แล้วเป็นเหตุให้ต้องมีการยุบพรรคตามรัฐธรรมนูญมาตรา 68 วรรค 3 และ 4 หรือไม่ไต่สวนพยานปากแรกพลเอกสมเจตนะครับผู้ร้องที่ 1 คุณวัฒนาเส้งไพเราะและคุณชูศักดิ์สิรินินในฐานะตัวแทนผู้ถูกร้องก็ซักค้านพลเอกสมเจตนะครับในการซักค้านคุณชูศักดิ์ก็หยิบยกคำสัมภาษณ์ของอาจารย์จรัญที่ผมบอกไป
ครับ
นะครับสมัยที่เป็นสสรนะครับว่าให้รับร่าง ไปก่อนแล้วค่อยไปแก้ไขมาตราเดียวก็แก้ได้ทั้งฉบับแล้วนะครับ
ครับ
ทำให้อาจารย์จรัญลุกขึ้นมาชี้แจงบอกว่า ในขณะนั้นได้แสดงความเห็นว่าถ้าเราไม่รับร่างรัฐธรรมนูญปี 50 ก็จะไม่พ้นระบอบรัฐประหาร
อืม
จึงน่าจะรับไปก่อนถ้าไม่เหมาะสมตรงไหนก็มาแก้ไขกันแต่ผมไม่ได้บอกว่าแก้มาตราเดียวแล้วเลิกทั้งฉบับผมไม่ได้พูด
ครับ
นี่นะฮะอาจารย์จรัญได้ชี้แจงว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นนะฮะเพราะต้องการให้พ้นจากระบอบเผด็จการ
ครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าแก้มาตราเดียวแล้วมันยกเลิกทั้งฉบับเลยไม่ได้พูด
อืม
นี่นะฮะ นี่นะครับจนกระทั่ง ก็ว่ากันไปในช่วงภาคบ่ายนะครับเริ่มเวลาบ่าย 2 โมงเมื่อคณะตุลาการออกนั่งบัลลังก์ก็แจ้งกับคู่กรณีว่าเหตุที่ออกนั่งบัลลังก์ช้านะฮะบ่าย 2นี่นะครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็นเพราะว่าคำให้สัมภาษณ์ของคุณจรัญอาจารย์จรัญเมื่อครั้งเป็นสสลทำให้อาจารย์จรัญไม่สบายใจและขอถอนตัวจากการเป็นองค์คณะพิจารณาคดีซึ่งที่ประชุมคณะตุลาการก็อนุญาตนะครับก็อนุญาตแม้ว่าคุณชูศักดิ์จะชี้แจงว่าที่ผมอ้างคำสัมภาษณ์ของอาจารย์จรัญเนี่ยไม่ได้เป็นการคัดค้านการเป็นองค์คณะคืออาจารย์จรัญจะเป็นองค์คณะก็ได้
อืม
อืม
นะฮะแต่ด้วยสปิริตของนี่แหละครับตุลาการท่านนี้นะฮะท่าน ไม่สบายใจฮะ ท่านขอถอนตัวเลย
อืม
นี่นะฮะท่านขอถอนตัวเลยซึ่งองค์คณะก็อนุญาตให้ถอนตัวไป
ครับ
ใช่ครับ
ก็ทำให้ตอนนี้องค์คณะตุลาการก็จะมีเหลือ8ท่านนะฮะ
ใช่ฮะ
8ท่านเนี่ยผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าถ้าเกิดมีการลงมติเนี่ยถ้าหากเสียงมันเท่ากันคือ4-4เนี่ยอาจจะมีปัญหาได้เพราะว่า ข้อกำหนดวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ให้ประธานลงคะแนนเสียงได้อีกครั้ง เหมือนกับที่ เป็นระเบียบของทางกกต.ที่เขาระบุ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีเสียงเสมอกัน4-4เนี่ยก็อาจจะเป็นการยกประโยชน์ให้จำเลยด้วยการยกคำร้อง
อืม
อืม
ก็คือสมมุติว่าเรื่องนี้เนี่ยนะออกมา 4-4 เนี่ย
ครับ
ทางประธานศาลรัฐธรรมนูญคุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์เนี่ยลงคะแนนซ้ำอีกทีไม่ได้ชี้ขาดไม่ได้
เพราะไม่ได้ให้อำนาจไว้ตรงนั้น
ครับ
ไม่เหมือนกกต.ไงใช่ไหม
กกต.สมัยช่วงที่สอยคุณเก่งการุณนั้น 2-2
2-2 แล้วก็ประธานกกต.คุณอภิชาติสุขคานนท์ ลงเสียงสุดท้ายชี้ขาด
ครับ นี่นะฮะ
ก็พรุ่งนี้จะมี การไต่สวนแบบนี้อีกนะฮะแต่จะเป็นฝ่ายของผู้ถูกร้องนะครับฝ่ายของผู้ถูกร้องก็จะมีอยู่ทั้งสิ้น8ปากด้วยกันนะฮะ
ครับ
อืม
1ใน8ก็คือคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะฮะซึ่งถ้าหากว่าคุณสมศักดิ์ในฐานะประธานสภาไม่มาก็จะต้องเป็นคุณวัฒนาเส้งไพเราะนะครับซึ่งเป็นโฆษกของประธานสภานะฮะฉะนั้น คุณสมศักดิ์จะเป็นที่จับตามาก
อืม
นะฮะเพราะว่าวันนี้ก็หาตัวคนควักเลยนะครับว่าคุณสมศักดิ์ท่านนี้แหละฮะ ไปอยู่ที่ไหนเพราะว่าหลังจากที่คลิปเสียงของคุณสมศักดิ์ถูกเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ยนะครับ นักข่าวก็อยากจะถามว่าคุณสมศักดิ์ไปพูดที่ไหนคิดเห็นประการใดนะครับแต่ปรากฏว่าทางคุณพินิจจันทรสมบูรณ์นะครับเลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าตอนเช้าวันนี้เนี่ยเดิมทีคุณสมศักดิ์วันนี้ต้องไปร่วมงานที่โรงแรมดุสิตธานี แต่ว่าไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าอาจจะเครียด โดยเฉพาะกรณีศาลรัฐธรรมนูญนัดไต่สวนคำร้องนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะ ในขณะที่คุณวัฒนาเส้งไพเราะโฆษกของคุณสมศักดิ์เมื่อวานนี้คุณวัฒนายังออกมาบอกว่าฟังดูแล้วเนี่ยใช่เหรอใช่เสียงของคุณสมศักดิ์หรือเปล่า
ครับ
นะที่สุดแล้ววันนี้คุณวัฒนาเส้งไพเราะเนี่ย
นี่แหละคนนี้แหละฮะ
ใช่ฮะ
เออ
ออกมายอมรับแล้วนะครับบอกว่าผมเนี่ยถามคุณสมศักดิ์ไปแล้วคุณสมศักดิ์บอกว่า เป็นเสียงคุณสมศักดิ์
อืม
แต่เป็นการพูดคุยกับคนในครอบครัวเพียงไม่กี่คน
อ้าว
ไม่ใช่การปราศัย
แล้วใครอัดเสียงล่ะ
ไม่รู้
เออ
คุณวัฒนาเลยบอกฉะนั้นตามมารยาทแล้วเนี่ยถ้าเขาเป็นการคุยในครอบครัวผมก็ไม่กล้าล้วงลูกต่อนะฮะ
อ๋อ
ไม่กล้าล้วงลูกต่อแล้วด้วยความที่เป็นเรื่องภายในครอบครัวก็ คือไม่สมควรที่จะมาพูดไม่สมควรเปิดเผย
อืม
นะแต่ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็คือว่าตอนที่คุณสมศักดิ์พูดเนี่ยถ้าเอาวันเวลาอย่างที่คุณพร้อมพงศ์บอกก็คือพูดวันที่ 23ก่อนวันคล้ายวันเกิดวันที่
ครับ
27 แล้วมีคนฟังอยู่ประมาณสัก50
อืม
คน
อืม
ก็แสดงว่าคุณสมศักดิ์เป็นครอบครัวที่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ไม่รู้ประธานโทษไม่รู้เมียท่านกี่คน
ไม่ทีแรกก็บอกว่าพูดในงานเลี้ยงใช่ไหมแล้วคุณวนามาบอกพูดในครอบครัว ก็ต่างกันเยอะนะ
ใครบอกพูดในงานเลี้ยง
ทีแรกเนี่ยเมื่อวานนี้ไง
เออ
เมื่อวานเนี่ย
ไม่คุณวัฒนาเขาไม่ได้บอกพูดในงานเลี้ยง
ไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นบอก คุณพร้อมพงษ์คุณพร้อมพงษ์
อืม อืม
คุณพร้อมพงศ์บอกว่า
เออ
ปรึกษาหารือในคนใกล้ชิด
อืม
ใช้คำว่าคนใกล้ชิดนะครับประมาณ50คน
เออ
อืม
ก็ แล้วคุณวัฒนาบอกวันนี้ว่าเป็นการพูด กับคนในครอบครัวไม่ใช่เป็นการปราศัย
อ่า
นะฮะถ้าผู้ชมได้ฟังคลิปแล้วได้ฟังก็จะรู้ว่าบรรยากาศพูดในครอบครัวกับบรรยากาศพูดกับ อาจจะคนในทางการเมืองด้วยกันเนี่ย มันจะแตกต่างกัน
ครับ
บรรยากาศการพูดใช่ไหม
ใช่นะฮะถ้าคุณสมศักดิ์พูดกับคนในครอบครัวคนในครอบครัวหมายถึงว่าพูดกับลูกพูดกับเมียหรือพูดกับพ่อตาพูดกับน้องหรืออะไรเงี้ยถ้าพูดแบบนั้นแสดงว่า
อืม
บรรยากาศครอบครัวคุณสมศักดิ์นี่มันเหมือนกับที่ประชุมพรรคนะ คือ แล้วก็ครอบครัวนี้ก็แสดงว่าสนใจเรื่องการเมืองมากๆเพราะว่าเล่าเรื่องไปคุยกับคนไกลมาเล่าเรื่องไปคุยกับนายกสมชายมาโทรหาคุณเยาวภา
เข้มเลย
เล่าให้แล้วก็ ครอบครัวของคุณสมศักดิ์เท่าที่ฟังจากคลิปเนี่ย
อืม
นั่งฟังกันเงียบเลยมีเสียงตบมือบ้าง
มีตบมือด้วย
ไม่มีเสียงผู้หญิงไม่มีเสียงเมียไม่มีเสียงอะไรซักถามอะไรเลย
อืม
ก็สรุปว่าเป็นครอบครัวใหญ่กันแล้วกัน50 คน
50 คน
วันนี้มีคนไปถามนายกด้วย นายกคุณยิ่งลักษณ์นะฮะก็บอกว่าต้องให้คุณสมศักดิ์เนี่ยชี้แจงเองว่าเป็นคลิปเสียงของตัวเองหรือไม่
ว่าไงฮะ อืม
นายกบอกแบบนี้
อืม
ขณะที่ทางประชาธิปัตย์นะครับคุณเทพไทยเสนพงษ์เนี่ยก็ออกมา บอกนะครับว่ามีผู้หวังดีนำมามอบให้เพื่อให้เผยแพร่ในรายการสายล่อฟ้า แล้ว ที่มีการถามว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยคลิปนี้เนี่ยเขาพูดมาหลายวันแล้วทำไมเพิ่งจะเอามาเผยแพร่ในตอนนี้เนี่ย
ครับ
อยากจะชี้แจงบอกว่าเพิ่งได้รับเทปวันที่3กรกฎาคมนะฮะแล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าเป็นเทปเสียงของคุณสมศักดิ์จริง ก็เลยตัดสินใจเผยแพร่ในตอนกลางคืนวันเดียวกันยืนยันบอกว่าไม่ได้หวังผลเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะฮะ
เขาส่งมาให้คุณเทพไทยเลยนะฮะ
ครับ
ใช่ฮะ
ส่งไปให้ที่พรรคประชาธิปัตย์แล้วก็วงเล็บว่าคุณเทพไทยเสนพงษ์เลยนะครับ คุณเทพไทยก็เลยเรียกร้องนะครับ 1. อยากให้สังคมพิจารณาสาระการพูดของนายสมศักดิ์มากกว่าตรวจสอบที่มาของคลิปโดยเฉพาะความเหมาะสมที่นายสมศักดิ์พูดแบบนั้นในฐานะที่ตัวเองเป็นประธานรัฐสภานะฮะเพราะในคลิปมันแสดงว่าท่านเป็นผู้จัดการวางเกมให้กับพรรคการเมืองทำให้ขาดความน่าเชื่อถือในตำแหน่งประธานรัฐสภา2คลิปนี้เป็นการยืนยันว่านายกยิ่งลักษณ์นะครับ
อืม
ได้ไปรับรู้นะครับแล้วก็วางแผนวางเกมทางการเมืองยืนยันได้จากคำพูดของนายสมศักดิ์ลักษณะให้สัมภาษณ์ของนายกที่พยายามโยนทุกอย่างให้เป็นเรื่องของสภา
อืม
คุณ เทพไทยเนี่ยบอกว่านายกได้ทำเหมือนอย่างที่คุณสมศักดิ์พูดไว้เปียบเลย
ใช่
ให้กับสภาตัดสินใจให้กับสภานะครับ 3เป็นการยืนยันว่าพันตำรวจโททักษิณเป็นผู้บงการเกี่ยวข้องวางเกมเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญพรบปรองดองทุกขั้นตอนและทุกการเคลื่อนไหวก็มีการรายงานให้คุณทักษิณทราบ 4 บุคคลในฝ่ายรัฐบาลได้แสดงบทบาทตีสองหน้าในสถานการณ์การเมืองปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทีต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญและพรบปรองดองมีแนวทางหลอกล่อกลุ่มผู้ต่อต้านต้องการจะถอนเพื่อรอจังหวะที่เผลอ แล้วก็บรรจุเข้ามาใหม่
ครับ
อืม
นี่นะฮะความจริง คุณเทพไทยใช้คำแรงแต่ผมไม่ได้อ่านนะฮะ
ใช่ฮะ
ใช้คำว่าสุมหัวบ้างใช้คำว่าเป็นอีแอบบ้างอะไรบ้าง
ครับ
อืม
นะฮะ นี่แหละครับ